ค่ะ ตอนนี้นะคะซาร่านอนอืดอยู่ที่บ้านเนื่องจากไข้นะคะ จะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆดูนิดนึง นี่ ลูกหมาเต้า หนูชื่ออะไรครับ ตัวนี้นะคะ เป็นผู้หญิงชื่อน้องปูน ชื่อน้องปูนนะคะ เนื่องจากสีอยู่เหมือนปูนซีเมนต์ เลยชื่อน้องปูนนะคะ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วนี่นะคะ บ๊ายบาย นี่นะคะ นี่เป็นน้องแบ็ค น้องแบ็คมานี่ก่อนเร็ว นี่น้องชื่อน้องแบ็คนะครับ ผมเป็นผู้ชายครับ เป็นลูกหมาชิวาว่าของเราเองนะคะ อยู่เหมือนรอตไวเลอร์เปล่าก็ชื่อ แล้วก็นี่ตัวโปรด ตัวโปรดของบ้านเลยคือตัวนี้ น้องไว้ อันนี้ชื่อน้องไว้นะครับ น้องไว้ชนนิ่งนะครับ นี่ขนยาวด้วย นี่หมาเราเอง หมาเราเอง ยังอีกหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งมันไม่ค่อยอยู่นิ่ง ตัวนี้น่ารักสีขาว ชอบนอนเฉยๆชอบไปหอมชอบไปกอด นี่ หมาเราน่ารักเปล่าน่ารักเปล่าเวเวเวบ้าวมานี่มา บ้าว บ้าว มาจับบ้าวให้หน่อยดิ บ้าว บ้าวมานี่เร็ว ไม่ไหวแล้วเดินไม่รอด บ้าวมานี่หน่อยเร็ว อีกตัวหนึ่งจะเล่นตัวนะคะ อยู่ไม่ค่อยนิ่ง ตัวนี้น่าจะเป็นตุ๊ดค่ะเพราะรู้สึกกระแดะเหลือเกิน นี่ตัวหนึ่งเจอน้องบาวครับ น่าจะขายาวเหมือนมันนี่นะคะ มันนี่สวัสดีครับเร็วเซฮายก่อนเร็ว เร็วหาอยู่บัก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  โอเคนะคะ ก็อัปเดตกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครต้องการตัวไหนสั่งจองได้นะคะ ไม่แพง เอาไม่ใช่ ค่ะ ตอนนี้ก็ไข้กับหมานะคะ เล่นกับหมาหมาที่ปัก โอเคนะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆ หน้าแดงหมดแล้ว นอนก่อนนะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ว่าซาร่า รอดไหมอะค่ะ ถ้าอีกสักพักหนึ่งซาร่าอัปเดตอะไรก็แสดงว่าซาร่ายังไม่ตายนะ ขอทานยานอนก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ